เมียว <laughs> พิ้วอยู่นะยังเด้งอยู่นะครับดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ล้มเป็นแบบอุ้ย เดี๋ยวก็ล้มเป็นแบบอุ้ยเด้ง
来たぞ来たぞあられちゃん。
โดนแม่ปิวเลยดู
キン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 
ว่าเดี๋ยวโดนวันนี้โดนจนได้แหละ
ピピピピププポカちゃんも夢の爆弾打ち上げろ。
เอาโดนแม่จนได้แหละวันนี้ เฮ้ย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 ฟิว
お日様ニカニカ
ฟิว
みんな集まれ
เด้ง เอาให้อากาศดีมากเลย
どんなことが起こるかな。それゆけ一日お楽しみ。
เอาอีกแล้ว โอ้จับภาพไม่ทัน
みんな集まれ
เขาเร็วมาก ปวดแม่อีก
どんなことが起こるかな。
โอ้เร็วเหมือนเสียง
それゆけ
อย่าลื่นนะก็เป็นแผลอีกแผลเก่ายังไม่หายดีเลย
楽しみ。
ฟังไหมฟังไหมอ่ะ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  อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเด้งไปปวดอะไรแม่เดี๋ยวโดนกันได้เนี่ยอ่ะตัวหน้าเอาแล้วทีดิ ดู ปวดแม่อ่ะ ดูความแสบดู โอ้โหดูความงอนนะครับ